คนที่เราไปเจอเขาได้ไป trigger action เขาด้วยโปรโมชั่นด้วยอะไรเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นคนเดียวกับที่เห็น awareness เราทีแรก ที่เหลือมันเป็นเกือบจะเป็น random หมดถูกไหมเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีมันยังทำไม่ได้เราไม่สามารถรู้
ครับ
funnel ได้จริงที่ทำเป็นแบบกรองตั้งแต่ข้างบนแล้วลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันเริ่มทำได้แต่ยังไม่ได้จริงขนาดนั้น สิ่งที่จะทำจริงก็คือ Data ที่มันจะระบุตัวตนคนได้เลยว่าคนคนนี้แหละ คือคนคนเดียวกันอยู่ใน Google อยู่ใน Facebook อยู่ในTikTok อยู่ใน IG อยู่ในแอปเราคนเดียวกันเว้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆในการตลาดวันละตอนทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับทุกคืนวันพุธในรายการ The Next Level นะครับ วันนี้เราจะมายกระดับความรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย topic ที่เราจะคุยกันก็คือ อนาคตของเอเจนซี่ล่ะจะไปในทิศทางไหน การตลาดการทำโฆษณาจะมีวิวัฒนาการไปอย่างไรบ้าง ซึ่งคนที่เชิญก็ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นที่รู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันดีในแวดวงโฆษณา นั่นก็คือพี่เต้ยนะครับ พี่เต้ยภารุต นะครับ ที่วันนี้เขาก็อยู่ใน จะใช้คำว่าอะไรดี อยู่ในเครือของ Publicis นะครับ เดี๋ยวพี่เต้ยจะมาเล่าให้เราฟังกันว่าทิศทางอนาคตของเอเจนซี่เป็นอย่างไร มีวิวัฒนาการอย่างไรนะครับ จะได้เห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับ กับการยกระดับนะครับของเอเจนซี่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอดึงพี่เต้ยขึ้นมาเลยละกันนะครับผม สวัสดีครับพี่เต้ยครับ
ครับสวัสดีครับคุณหนุ่ย
โอ้โห ข้างหลังนี่ทีมแหมเป็นรูปภาพ stadium ฟุตบอลเลยนะครับเนี่ย เหมือนไม่ได้คุยกันเรื่องเอเจนซี่เลยนะพี่นะ
ครับผมใช่ มันจะแปลกๆผมทำอะไรแล้วไม่มีเกี่ยวกับ
โอเค
FC Bayern เลยมันจะแปลกๆ
<laughs> โอเคครับพี่ อ่ะ ถ้างั้นก่อนจะเข้าเรื่องเข้าประเด็นกัน รบกวนพี่เต้ยแนะนำตัวเองให้กับเพื่อนๆรู้จักหน่อยครับว่าพี่เต้ยเป็นใครทำอะไรมาตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไงครับพี่
ผมชื่อพุทธชื่อเต้ยนะครับภารุตดาวรายครับผมเป็นปัจจุบันเนี่ยเป็น MD เป็น Managing Director ของ Digital Thailand นะครับแล้วก็เป็น Executive Committee ก็เหมือนเป็นบอร์ดของ Leo Burnett Group Thailand นะครับแล้วก็ ปัจจุบันรักษาการแทนนายกสมาคมDAIT นะครับ
อยากรู้ว่าอนาคตทิศทางของ Advertising Agency หรือ Agency เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ มันมีวิวัฒนาการอย่างไร แล้วก็อยากฟังความเห็นด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ดูไลฟ์อยู่ก็มีอะไรสงสัยตรงไหนก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ เปิดด้วยหน้านี้เลยได้ไหมครับพี่เต้ยครับ
นะฮะครับผม อันนี้สไลด์ผมขึ้นหน้าจอเนาะ
ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ
จริงๆอ่ะนี่แหละครับ เริ่มเลยไหมครับเล่าที่มาผมว่า ไอ้สไลด์ต่อไปผมว่าทุกคนน่าจะรู้กันอยู่ดีแหละว่า คือแบบโฆษณามันกำเนิดมา เป็น awareness
อืม
สมัยแรกของโฆษณาโลกอะฮะเมื่อโลกเย็นตัวลงใหม่ๆยุคดึกดำบรรพ์แล้วเนาะโฆษณามันเกิดมาเพื่อจะบอกว่าเอ้ยมันมีสินค้าบริการเหล่านี้อยู่นะจ๊ะเป็น awareness นะครับที่เหลือมันก็จะเป็นกลไกทางการตลาดที่ทำงานเพื่อขายของใช่ไหม ก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยมาจนกระทั่ง ปัญหามันก็เริ่มเกิดเมื่อเราทำ awareness เพราะสมัยก่อนจะมีสื่อที่ dominate ก็ basic ที่เรารู้อยู่ทีวีนู่นนี่นั่นซึ่งมันมีไม่กี่อย่างชีวิตคนก็มีไม่กี่ choice นะทำอะไรไม่กี่อย่างก็รวมกันไปอ่ะมันก็เลยทำให้ pattern ในการดำเนินชีวิตคนก็เหมือนเดิมซ้ำๆกันมาเป็นเวลายาวนาน advertising industry ค่อยๆเติบโตนะจนกระทั่งยิ่งใหญ่ใหญ่จนกระทั่งแบบคือมีเงินมหาศาลเป็นธุรกิจที่ทำเงินมหาศาลแล้วก็
อืม
ตัวเป็น semi entertainment แหละเพราะว่าคือพอโฆษณามันแทรกตัวเข้าไปช่วงเวลาที่คนรอรายการหรือรอคอนเทนต์ทีวีหรืออะไรหลักๆครับ เขาต้องทำตัวเองให้ entertain โฆษณาก็เริ่มมีเสน่ห์เพราะเป็น short entertainment มันเป็นสิ่งที่ unexpected มันเป็นแบบ entertainment ที่มันแตกต่างจากที่เราได้จากที่เราดูในทีวี แล้วก็ ถึงจุดหนึ่ง Creative กับ Media ก็แยกตัวกันเนาะ Media ก็ทำ Media ไปอันนี้ก็ทำเรื่อง
อืม
Touch Point เจอ Consumer ยังไง Media กับ Creative ก็แยกกันไปสักพักตอนแรกๆก็เป็นเพื่อนกันเนาะอยู่ที่บริษัทเดียวกันคุยกันได้พอแยกกันไปนานๆเริ่มทำงานด้วยกันไม่รู้เรื่องแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเพราะว่า Ad Agency มันก็กลายเป็นว่า คุยกันเรื่อง people อะเรื่องคนนะครับคือจากยุคสินค้าเป็นยุคแบรนด์อะไรก็ไม่รู้อะก็คุยกันเรื่องคนพอคุยกันเรื่องคนตอนนี้เราคิดงานเรา assume ว่าเราอะคุยกับคน คนเหมือนผมคุยกับคุณหนุ่ยอะผมคิดงานนี่คุยเล่าแต่ในความเป็นจริงอะ
อืม
คุณหนุ่ยเปิดมาเห็นผมที่ไหนก็ไม่รู้เนาะแต่ก่อนก็คือเปิดมาเห็นในทีวีเข้าใจได้แต่พอตอนหลังมันเปลี่ยนไปอะ เราไม่ได้เจอกันแบบเดิมแล้วไงมันก็กลายเป็นว่าเราไม่ได้ดูทีวีเราไปดูอย่างอื่นไปดู YouTube Touch Point ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดใช่ไหมคนมันก็
อืม
พฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวันในการหาสิ่งที่จะ entertain เองมันเปลี่ยนไปหมดแล้วอ่ะ มันก็เลยเกิดเป็นปัญหาที่แบบ advertising ที่มันไปพึ่ง awareness อย่างเดียวอะฮะมันอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ advertising มันตอนนี้ปัจจุบันนี้นักการตลาดมัน expect ว่า โฆษณามันจะต้องช่วยไปจนถึงขั้นส่งคนไปจนซื้อของหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แม้กระทั่งด้วยเทคโนโลยีมันยังไปขนาดนั้นไม่ได้มันไม่ได้วิทยาศาสตร์ขนาดหรอกแต่ว่า โฆษณามันก็ยังเป็น awareness อยู่ ในขณะที่กิจกรรมของการตลาดที่มันมี ความเปลี่ยนแปลงเข้ามาเนี่ยมันทำให้ไปจนถึงขั้นเป็น transaction เกิดการซื้อขายกันแล้วมันก็เลยเกิดเคสที่แบบว่า โฆษณามันไม่ใช่ผิดนะโฆษณามันไม่ใช่ปัญหาเลยนะ
อืม
ปัญหามันเหมือนกับเนี่ยครับผมยกเอาภาพฟิล์มฟูจิมา
อื
คือการถ่ายรูปไม่ใช่ปัญหาเนาะ
ม
การถ่ายรูปยังจะมีอยู่และจะมีตลอดไป แต่ว่า process ของการบันทึกภาพถ่ายนั่นคือปัญหา
อืม
process ของการบันทึกภาพถ่ายที่จะทำให้เรามองเห็นภาพถ่ายที่เราถ่ายไว้ความประทับใจเนี่ยมันคือปัญหา แล้วอย่างบริษัทผลิตฟิล์มมันก็ยังยึดติดอยู่กับการ Process ของการบันทึกภาพถ่ายอะอยู่ แล้วก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง มันก็เลยทำให้เขาอะถูก disrupt แต่ปัญหาคือไม่ใช่การถ่ายภาพเนาะ มันคือเหมือนกันเหมือนกับโฆษณาคนโฆษณาไม่ใช่ปัญหานะครับ ปัญหา คือบริษัทโฆษณาที่บางทีมันใหญ่มากๆ แล้วมันติดกับของความสำเร็จในอดีตอะจนกระทั่งก็ไม่คิดจะเปลี่ยนอะไรในเมื่อมันได้เงินเยอะ คราวนี้เงินค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆใช่ไหมค่าจ้างค่อยๆในเมื่อ
อืม
awareness มันเปลี่ยนไป entertainment ของคนมันมี choice เยอะแยะ entertainment มีรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น แล้วเราก็ไปเจอเขาไม่เหมือนเดิมนะ เราไม่ได้เป็นตัวแสบของ entertainment แล้วที่แบบมาสั้นๆ แต่ว่าสะใจสนุกและ entertain กว่าสิ่งที่เราเห็นในทีวีด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ตอนนี้เราก็เปลี่ยนไม่ได้เป็นแบบนั้น
อืม
มันก็เลยทำให้มันถูกเหมือนถูก disrupt ครับ แล้วก็พอบริษัทใหญ่มากๆอ่ะ มันก็จะไม่เปลี่ยนหรอกจนกว่าจะทั้ง มี signage เรื่องการเงินเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ยเรื่อง revenue stream ที่มันจะส่งว่ามัน decline หนักๆเขาก็จะเริ่มกลับมาเฮ้ยมันต้องทำอะไรต้องแล้วมันสายไปแล้วถูกไหม มันเหมือนกับบริษัทผลิตฟิล์มยังผลิตอยู่นั่นแหละเดินหน้าผลิตฟิล์มรุ่นใหม่ในขณะที่เขาไม่ได้สนใจจะไปผลิตไอ้กล้องดิจิตอลหรือว่าวิธีการ
อืม
process ภาพแบบใหม่ ที่ให้ได้ดูได้เลยหรืออะไรเลยไปเลยอ่ะแล้วก็อยู่ดีก็ disconnect ตัวเองไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรอกเพราะว่ามัวแต่หลงระเริงอยู่ในความ กำไรงามในอดีต แล้วก็ความแบบ
อืม
ยิ่งใหญ่ในอดีต มันก็เลยทำให้คนมาแชร์ไอ้ advertising space อะ Platform เอ่ย Google Facebook อะไรพวกนี้ครับเขาก็มาแชร์ตรงนี้ไปแชร์บทบาทของเขาไปจนกระทั่งเขามีบทบาทสำคัญเพราะเขามี audience อยู่ในมืออย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ธุรกิจ advertising มันเหมือนกับดูเหมือนกับว่ามันจะ decline เนาะ แต่ที่จริงแล้วผมบอกเลยว่ามันไม่
อืม
decline หรอก advertising ยังอยู่เท่าเดิมเลย คนก็ยังดูโฆษณาแต่หน้าตามันเปลี่ยนไปวิธีการทำงานมันเปลี่ยนไป ถูกไหมฮะมันก็คือเป็นปกติ อันนี้ว่า ตอนนี้ผมว่าอันนี้เราพูดเรื่องคนเขารู้กันอยู่แล้วนะว่าโลกมันเปลี่ยนอย่างนี้ แต่ว่าจะได้เห็นปัญหาว่าที่จริงแล้วโฆษณามันไม่เคยมีปัญหาเนาะ
อืม
ไอ้คนที่เปิดบริษัทโฆษณาต่างหากที่มันเป็นปัญหา
โอ้โฮ
คนที่ทำงานบริษัทโฆษณาต่างหากที่เป็นปัญหาเนาะไม่ใช่ปัญหาที่โฆษณามีอยู่โฆษณาในโลกนี้เนาะ
โอ้โฮ
นะแค่นั้นแหละ
ผมชอบคำนี้นะที่พี่บอกว่าคนที่ทำโฆษณาต่างหากที่มีปัญหาเดี๋ยวก่อนพี่อยู่ในบริษัทโฆษณาไม่ใช่เหรอครับพี่เต้ย
ครับ ใช่ใช่ผมก็มีปัญหาผมก็อาจจะเป็น
<chuckles>
เหตุของปัญหาก็ได้ถูกไหมฮะเพราะว่าถ้าเรายังเดิมเรายังทำเหมือนเมื่อ5 ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วอยู่ก็มี something wrong แหละเพราะว่า ผมว่าปัญหาคือมันเป็นทุกอุตสาหกรรมหรอครับ
อืม
มันถึงจะมีบริษัทแบบ TechX SCBX เกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยอันนี้เดี๋ยวไปแตะทีหลังที่หลังจากนี้นะแต่ว่าคือมันก็เป็นเหตุผลนะเพราะทุกบริษัททำอะไรอยู่แล้วงานที่มันเป็น
อืม ครับ
revenue stream หลักของบริษัทที่มันเป็นเงินหล่อเลี้ยงบริษัทอยู่ มันก็ต้องเดินหน้าต่อไป เราก็ต้องแก้ปัญหา workload คนทำงานไม่ทัน เติมคนมาเอาคนเก่าออกไป เติมคนประเภทเดิมกลับเข้ามา ถูกไหมฮะด้วยเงินเดือนที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันหาคนไม่ได้มันรีบก็ต้องแบบเผลอๆจ่ายเงินมากขึ้นให้ได้คนคุณภาพเท่าเดิมหรือน้อยลงอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นวงจรเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
โอ้โฮ
แต่ว่าปัญหาคือตอนนี้เราต้องการคนแบบใหม่เยอะแล้วเนาะเราต้องการ วิธีการทำงานแบบใหม่คนแบบใหม่ประเภทใหม่เข้ามา ในวงการเราอะฮะแต่ว่าสุดท้ายเราก็ไม่ได้อีกเนื่องจากว่า มันมีคนประเภทเดิมอยู่เยอะมันสร้าง culture ไปแล้วใช่ไหมฮะเหมือนคุณหนุ่ยก็เคยอยู่เองหนุ่ยเข้าใจมันก็มี
อืม
culture อย่างแล้วเราเป็นคนที่ประหลาดเราแปลกแยกเข้าไปหรือเราไม่เหมือนเขาอะเราไม่ fit in สุดท้ายเราก็ต้องออกไปถูกไหม อ่อนแอก็พ่ายแพ้ไปอะมันก็มีความแบบมันมี culture ที่มัน fix อยู่อย่างนั้นอะคนประเภทอย่างนั้นคุยแบบนั้น คอมเมนต์งานแบบนั้น judge งานแบบนั้น judge โลกแบบนั้นใช่ป่ะ แล้วคนใหม่ๆก็เป็นพวกเด็ก tech เอยสาย Data เอยคนที่มันแตกต่างทำโซเชียลที่เป็นคนละแบบเขาไม่ได้พูดภาษาเราอ่ะ ก็จะถูกมองว่าแบบด้อยค่าไม่ fit in อะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามัน
อืม
ร่วมกันไม่ได้บริษัทก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้อีก อยากจะมีคนแบบใหม่มาเข้ามาสักพักเขาก็ทนไม่ไหวเพราะว่า culture มันเปลี่ยนไม่ได้อีกไงเพราะว่ามันเหมือนมันไม่ได้ exclusive มันไม่ได้แบบเปิดแต่บริษัทอย่าง Google สามารถจะมีคนหลากหลายทำงานด้วยกันได้เนาะมี culture ขององค์กรได้
อืม
แบบนั้น เพราะว่า agency มันหนึ่งมันคือมันต้องแก้ที่คนมันต้องแก้ที่
อืม
culture ของการที่เรา ทำงานกันอยู่พูดคุยกันอยู่เลยแหละ ที่จะ
โอ้โฮ
คนแบบใหม่เข้ามาครับแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะคุยให้ฟังถึงว่าที่เราดูมาที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็ทิศทางอย่างกลุ่มผมก็จะชัดเจนผมก็มองกลุ่มอื่นด้วย WPP เอย เดนสึกรุ๊ปเอยเขาก็มาทางนี้หมดแหละเนี่ยจึงที่มาของไอ้หน้าถัดไปนี้
อืม ครับ
เนี่ยครับที่คุณหนุ่ยเคยถามว่าเอ๊ะยังไงนะอะไรเงี้ย
อืม ครับอันนี้คืออะไรครับพี่เต้ย4
มัน
scenario for the future of advertising agency
คือ ผมมองว่าตอนนี้มันมีอยู่4 scenario ยิง3แหละไม่ใช่4หรอกไอ้อันที่4คือแบบขู่เล่นๆแต่ผมว่าผมมั่นใจว่าไม่เกิดขึ้นเนาะ อันก็คือถ้าตอนนี้ใครทำงานอยู่ในกลุ่มใหญ่ๆครับ มันจะไปทางเรื่อง effectiveness ทุกคนพูดเรื่อง effectiveness หมดแล้วเนาะก่อนหน้านี้ก็พูดแบบคล้ายๆเรียกว่า naive หน่อยๆเฮ้ยเราทำแบบเราเน้นขายของเราต้องแต่สุดท้ายคุณก็ทำ awareness ไงมันวัดผลอะไรไม่ได้นึกออกไหมฮะ มันพูดออกไปแล้วก็ reach คน100 ล้านคนแต่เขาทำอะไรหลังจากนั้นเราไม่มีใครบอกได้ถูกไหมไม่มีใครบอกมันไม่มีวิทยาศาสตร์เรามาบอกได้เลยนะว่าเราทำอะไรไปแล้วเราก็ทำ post research post research ก็คือการไปถามคน ด้วย
อืม
ก็เห็นนี่ไหมอะไรอย่างงี้แล้วคนไปถามไงเราก็บอกไม่ได้อีกถูกไหมมันไม่มีอะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์จริงอ่ะมันเป็นเรื่องของการบอกเล่าต่อกันมาอีกทอดนึงไปเรื่อยๆแล้วก็เอาตรงนั้นมาเป็นมันเป็นข้อมูลเป็น stat แต่ว่าปัจจุบันนี้พอมันมีเรื่องของโลกดิจิทัลเข้ามามันมีเรื่อง Data มันมีเรื่องพวกไอ้ Data Footprint ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันเลยเป็นหลักฐานไงมันเลยทำให้คนมันเริ่มเฮ้ย นักการตลาดก็เริ่ม make sense กับการตลาดมาได้อย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มคุยเรื่อง effectiveness ที่มันเป็นวิทยาศาสตร์จริงมากขึ้น แต่ไม่ได้แปลว่าไอ้ magic ของโฆษณาที่เราเคยรักกันมันจะต้องตายนะมันต้องอยู่
อืม
แค่มันจะเปลี่ยนรูปแบบไป ผมก็เลยมองว่ามันจะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นของบริษัท ซ้ายบนเนี่ยไอ้ transaction is king มันก็เป็นเทรนด์แหละ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นเกมของพวกกลุ่มใหญ่ๆ อย่างกลุ่มผมอย่างนี้ใช่ไหมฮะเรามีหลายบริษัท
อืม
คือกลุ่มผมก็แก้ปัญหาในการที่คนหลายๆพันแม่งอยู่รวมในบริษัทเดียวไม่ได้สมมติให้คน Data อะไรมาอยู่รวมใน Leo Burnett วันนี้ ก็ลำบากถูกไหมเพราะว่าคนแบบเดิมกับคนแบบใหม่แล้วมันก็จะแบบมันจะทำงานไงแค่ดิจิตอลกับไม่ดิจิตอลก็แค่จะตีกันจะตายแล้วถูกไหมแล้วยังจะอย่างอื่นอีกเหรอยังมีเรื่อง Data เรื่อง Stat เรื่องอะไรอีกว่าเรื่องเลขมาอะไรมาคุยกันตรงนี้มันเกี่ยวอะไรกับ Creative อย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นว่า มันอยู่ของเราก็เลยมีหลายบริษัท แล้วก็มาทำงานร่วมกันเขาเรียกว่าเป็นระบบ Power One ที่ มันมีCEO เดียว แล้วก็มี P&L เดียวใช่ไหมฮะแล้วก็พยายามที่จะ เชื่อมโยง culture แหละ ให้มันทำงานร่วมกันได้ ถามว่าเราก็
อืม
struggle ที่จะค่อยๆ learning along the way เนาะผมว่าเป็นทุกที่แหละ คือการทำงานกันมันต้องตีกันอยู่แล้วครับ แค่ media กับ Creative Agency ทำงานกันส่วนใหญ่ก็จะตีกัน ใช่ไหมฮะ ผมก็ใช้วิธีด้วยการผมก็จ้างคนจากบริษัท media เข้ามาเป็นบริษัทผมมาเป็น planner มาเป็นอะไรเงี้ยเพื่อเขาจะได้รู้ว่า culture อีกฝั่งเป็นไง เพราะเราจะต้องทำงาน media ตลอดเวลา
อืม อื
แล้วถ้า
มอืม
เราตีกันตลอดเวลาแบบแล้วก็มัวแต่คิดว่าเราไม่เธอไม่เข้าใจฉันเธอไม่เข้าใจไอเดียอันนี้มันก็จะกลายเป็นว่ามันคุยกันแล้วไม่ productive เราก็เลยจำเป็นต้องมีอย่างเงี้ยมีล่ามมีคนเชื่อมโยง ก็เป็นตัวอย่างที่หนึ่งที่ พยายามทำครับ แต่คือ transaction จริงก็คือแบบว่า
ครับ
อันที่หนึ่งเนี่ยผมว่าเป็นกระแสของโลกก็คือบริษัทใหญ่ๆจะไปทางนี้หมด ทุกคนจะต้องไปจบที่การปิดยอดขาย การ
อืม
ไปกด transaction อะไรบางอย่าง กดซื้อกดsubscribe กดเป็นสมาชิก กดทำอะไรก็แล้ว แต่ต้องทำอะไรสักอย่างครับ ไปจนที่
อืม
การขาย แต่ปัญหาใหญ่ก็คือ เราจะรู้ได้ยังไงว่า แต่ก่อนคนจะชอบพูดปัจจุบันนี้คนยังอยู่ใน stage ผมว่าเป็น stage phase 2นะ คือแบบ
เฟส2
phase 2คือตอนแรก awareness อย่างเดียวใช่ไหมฮะ phase 2 คือแบบมี
ครับ
customer journey แล้ว
อื
แต่ customer
ม
มันยังเป็นการคุยกันแบบมี awareness มี consideration ใช่ไหมฮะมีอะไรนะ มี action ใช่ไหมฮะ
Action
เออแล้วก็อันเนี้ยแถวๆนี้ จะเรียกไงแต่ว่า
ครับ
เราจะรู้ได้ไงว่าคนที่เรา reach หาเขาเป็น awareness กับคนที่เรา reach หาเขาเป็น consideration น่ะมันเป็นคนคนเดียวกัน แล้วเราจะ
เออ
คนที่เราไปเจอเขาได้ไป trigger action เขาด้วยโปรโมชั่นด้วยอะไรเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นคนเดียวกับที่เห็น awareness เราทีแรก ที่เหลือมันเป็นเกือบจะเป็น
อืม
random หมดถูกไหมเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีมันยังทำไม่ได้ไง เราไม่สามารถรู้
ครับ
funnel ได้จริงที่ทำเป็นแบบกรองตั้งแต่ข้างบนแล้วลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันเริ่มทำได้แต่ยังไม่ได้จริงขนาดนั้น สิ่งที่จะทำได้จริงก็คือ
อืม
Data ที่มันจะระบุตัวตนคนได้เลยว่าคนคนนี้แหละ คือคนคนเดียวกันอยู่ใน Google อยู่ใน Facebook อยู่ในTikTok อยู่ใน IG อยู่ในแอปเราคนเดียวกันเว้ย เนี่ยตอนนี้มันบอกไม่ได้ถูกไหมฮะ เราไม่รู้จริงว่าเป็นใคร แล้วก็เราไปเจอเราที่ outdoor ข้างนอกไป interact กับ retail เราเราก็ยังบอกไม่ได้เป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่า เพราะว่าสิ่งที่เราเก็บ collect มา มันกลายเป็นว่าดูเหมือนจะเป็นคนละคน เพราะบางทีอยู่คนละ touch point พฤติกรรมไม่เหมือนกันใช่ไหม ตอนนี้ก็ยังเป็นปัญหาแต่ว่ายิ่งโลกมันไปเรื่อยๆมันก็จะยิ่งทำได้มากขึ้น ก็เลย
อืม
ผมว่าไอ้ transaction is king agency ที่ประเภทแบบต้องมีทุกอย่างต้องมี data มี tech มี automation มีเพื่อที่ให้มันจบที่ transaction น่ะจบที่การขายอ่ะมันเป็น ผมว่ามันเป็นกระแสใหญ่แหละ ของแบบทั้งโลกกรุ๊ปใหญ่ๆก็จะไปทางนี้
ครับ
แบรนด์แต่ละแบรนด์ที่เป็นบริษัทเล็กๆก็คงจะเสิร์ฟในส่วนแตกต่างกันไปอย่างเงี้ยครับ
อืมโอ้โฮเห็น
แต่ว่าก็จะเป็นห่วงนะในฐานะคนผมอยู่ DAT ผมก็จะเป็นห่วงว่าเฮ้ยแล้วบริษัทไทยมันจะแข่งขันอย่างนี้ยังไงวะถูกไหม
อืมอืม
ต้องใช้มหาศาลต้องจ้างคนในเรื่องหนึ่งเรื่องแหละมันต้องลงทุนกับเรื่องแบบ ต้องทำเทคโนโลยีต้องลงทุนกับ Data เอยต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ย จะมี Excel ที่มันมีแท็บ2ล้านแท็บเครื่องก็ hang เดี๋ยวเปิดปุ๊บระเบิดแล้วเครื่องเจ๊งไปมันก็ต้องมีคอมพิวเตอร์ที่อย่างเงี้ยเอาง่ายๆเลยแค่นี้เองไม่นับว่าค่าซอฟต์แวร์
โอ้โฮ
มันมี investment มหาศาลอ่ะ ซึ่ง
อืม
จะทำให้บริษัทคนไทยอ่ะ ก็จะแข่งขันในเกมใหญ่ยากขึ้นแต่มันก็มีนะครับเหมือนว่ามันก็จะมีแบบ Salesforce เซินเจิ้นอะไรเงี้ยก็มีอยู่นะที่ประเภทเหมือน
อ๋อ
ก็เป็นราคาที่ถูกลงเป็นบริษัทที่เล็กลงเองก็มีผมว่าก็มีพยายามจะทำของจีนก็มีเยอะแหละของผมว่ามีหลายประเทศที่พยายามจะทำสิงคโปร์อะไรเอ่ย
ครับ อืม
ที่มาแข่งแล้วเป็นทางเลือกที่ถูกลง
อื
มันก็
ม
ผมว่าบริษัทคนไทยก็จะต้อง reach out หาพวก partnership ทั้ง Data ทั้งเรื่อง Tech อะที่จะมาช่วยทำให้ identify ตัวตน Data ว่าเป็น ID ได้ว่าคนนี้เป็นคนคนเดียวกันเนาะแล้วเราจะได้ build funnel จริงเจอคนตั้งแต่ awareness มาจนถึง consideration จนถึงแบบ making choice จนเป็นไป trigger action จนเป็นแบบ เกิด transaction นะครับ แล้วก็จะ turn ให้เขาเป็น loyalty โปรแกรมจะเป็นสมาชิกอะไรก็ว่ากันไปทำให้ upsell แล้วก็ cross sell คือ บริษัทไทยก็อาจจะลำบากนิดนึงในการที่ต้องจับมือกันหลายๆบริษัทจับมือกันเป็นเครือแบบที่ไม่ใช่แบบของฝรั่งก็ได้เพื่อที่จะแข่งขันนะครับ
ครับ
ก็
อืม
อันนี้ก็เป็นผมว่าเป็นอันใหญ่ๆแหละเป็นก้อนใหญ่ๆที่มันจะเกิดขึ้น